สวัสดีครับพบกับดองของเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นเก่าที่ผมเพิ่งได้มาครับ ก็คือหุ่นรบฮิคาเรียนนั่นเอง แต่อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร Black Express นะครับ หรือว่าตัวร้ายนั่นเองนะครับ ก็นี่เป็นสีดำนะครับทั้งหน้าและหลัง เอ่อขบวนการหรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันนานมากแล้วผมจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนนะ แต่ว่าตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้ซื้ออะเออ แค่นั้นแหละเอ่อตัวตัวหุ่นไม่ได้แจ้งว่าทำมาจากที่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวัดความยาวกันสำหรับขบวนรถไฟนี่ปรับเอ่อถ้าวัดตั้งแต่หัวถึง อี เนี่ย มันประมาณสิบเก้าเซนนะครับ ความสูง ความสูงอยู่ที่หก หกป่าวะ ห้าครึ่งถึงหก ห้าครึ่งไหมอ๋อ ห้าครึ่งครับ ไม่ถึงหก โอเค ต่อมาทำอะไรได้บ้าง ก็ไถๆปุ๊บปุ๊บแค่นี้ แล้วก็แยกตัวปึ๊บ อ่า นะครับ อีกล่องแก๊งนี้ อืม ทำอะไรไม่ได้ไหม ผมไม่เคยแยกอะเออ ไม่กล้าดึง เหมือนดึงได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าดึงแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะ เนี่ย ดึงได้ แต่ไม่รู้ดึงแล้วได้อะไร กลัวพัง ไม่ดึงดีกว่านะ อ๋อ มันประกบไว้อยู่ อ๋อ มันไม่ได้ให้ดึง อ่า โอเค แน่นหนาแล้วครับ ก็ไม่ ไม่สามารถแยก แยกอะไรได้ แค่เป็นของเล่นปกติ เป็นขบวนรถไฟเฉย อ่า ต่อมาหัวขบวน <coughs> Black Express หน้าตาประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวจะตาม กำลังจะตามหาอีก เดี๋ยวรอทางออกก่อน อ่า อ่า เวลาแปลงร่าง แปลงร่างยังไง เอานี้งัดขึ้น เห็นไหม มันจะมีปุ่มเล็กๆ อยู่ตรงนี้ นี่อย่างนี้ ปั๊บเขาให้ นี่ไงล่ะ แขนออกมาแล้วหนึ่ง อ่า แล้วก็ขาออกมาแล้วหนึ่ง ไอ้นี่ไม่ออกมาเหรอ อ่า โอเค นี่นะครับ แปลงร่างแล้ว เรียบร้อย เป็นไง โคตรเท่ นี่นะครับ นี่คือ หุ่นรบฮิคาเรียน Black Express กล้องผมมันเอียงหรือเปล่า เอียงเปล่าวะ ไม่รู้ ไม่สน โอเค ตามนี้ นะครับ เราก็รีวิว อันนี้คือขา เห็นไหม เห็นขาบอ ขา นะครับ ขาก็เป็นแบบนี้ อ่า ง่ายๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แขน อ่า แขนก็เป็นมือ ที่กำอะไรไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องมันก็ไม่ได้ให้กำอยู่แล้ว นะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าได้ของครบมาหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าไม่น่า ไม่เคยเห็นมันใช้อาวุธอ่ะ อืม เนี่ยครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง แบบนี้ นี่นะ นี่คือหัว อันนี้คือตานะครับ ไม่มั่นใจว่ามันต้องติดสติกเกอร์เองไหม แต่ว่า อ่า มันเอียงมา ไม่ตรงเห็นไหม ตาเล่จ้า <coughs> โอเค แต่ถ้า action ได้ประมาณไหน ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่านี่ แปลงร่าง นี้นะครับ ข้างหลังนี้ แล้วก็หันข้างนี้ อ่า แขนขยับได้ยังไง ได้แบบนี้ ก็เนี่ยหมุนขึ้น ได้แค่นี้ อ่า นี่หลบ อ่า หมุนขึ้นเท่านี้ หมุนลงอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่า แต่ถ้า หนึ่งแดงหนึ่งแดง อืม ประมาณนี้ เอ่อ ถามว่าเอาไว้ทำอะไร ตั้งโชว์ นะครับ มันก็ เป็นความทรงจำของเด็กเก้าศูนย์นิดนึง นะ โอเค เวลาเอากลับ กลับยังไงนะครับเราจะตรงนี้ก็พับแขนก่อน แล้วก็ เอาแขนเข้าไปนะครับ เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หนึ่ง แล้วก็ขา ขาก็ แบบนี้ พับอย่างนี้ แล้วก็ เด้งเข้าไป ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็เอาหัวลง ปาก อ่า เรียบร้อย มันก็จะล็อกของมัน นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อ่า หลุดได้ไง อ๋อ สรุปมันเป็นกาวปะ ไม่ นิดหน่อย โอเค ใส่กลับได้ ไม่มีปัญหา อ๋อ ใส่อย่างงี้ โอเค อ่า เรียบร้อย ร้อย เรียบร้อยไหม อ้าว ทำไมไม่เรียบร้อยอ่ะ ผมทำอะไรผิด ไม่ผิดหรอก โอเค นี่นะครับ ก็เก็บแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นขบวนรถไฟ สวยงามตามท้องเรื่อง อืม แล้วก็อันนี้ก็เสียบกลับเข้าไป อ่า อย่างนี้ ฟึบ อืม โอ้ อ่า เรียบร้อย แต่อันนี้ไม่เรียบร้อย เหมือนจะหลุดมั้ง โอเค อืม ฮ่าฮ่า หมดแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ ก็อันนี้เป็นของเล่นเก่านะครับ ก็คือหุ่นรบฮิคาเรียนนะครับ จากเรื่องนี้ จากเรื่องนี้หุ่นรบฮิคาเรียนครับ อันนี้เป็นตัวร้ายก็คือ Black Express นะครับ ก็ใครมีก็ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ